เปิดเช็คแล้วครับ
เอาแล้วเช็คไปหนึ่ง skill ครับ แล้วเห็นอาร์มอนพีครับอาร์มอนพีเลือดครึ่งหลอดจริงแต่ยังมีสติลเลตโฟกัสครับและเข้าไปรับกลางวงสำหรับเต่าเอกแล้วสับไปโดนสามครับทู
อุ้ย damage
damage ตรงนี้แล้วหมูหวานครับเจอเจอยีโร่ครับอยู่ด้านหลังครับและเป็นหมูหวานครับเก็บเบิงมาได้ครับแต่ว่าจีโร่โดนลุมสามครับหมูหวานกระโดดกลับมาแล้วเป็นคิมเซเก็บจีโร่แล้วมันพีเข้าไปปัดอยู่ด้านหน้าพร้อมกับมาร์กี้ครับรำสุดนี่มาร์กี้ขยี้คนแล้ววิ่งไปต่อครับตัวของโกนี่ฮะจะกลายเป็นมาร์กี้ขยี้ช้างแต่ตอนนี้มาร์กี้จะไปขยี้บ้านแล้วไม่ให้ช้างกลับครับแล้วจะเดินไปจบบ้าน
ฮาร่า เอามันบี ไม่กลับไม่กลับ ช่วยด้วย
นี่ขณะที่อาร์มอนพีบอกว่าช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะฮะนี่ฮะช้างมันตัวโตไม่เบาแต่เกมแรกตกเป็นของเบคอนไทม์ไปแล้ว
ช่วยด้วย ช้าง เอื้อ โอ้โหแล้วฟิสเลตเข้าไปครับโอ้โหฟิสเสียเลือดไปเยอะมากแล้วสิบห้านาทีนั้นหมายความว่า
กอสเลเยอร์ครับเบคอนไทม์คุมได้ชัวร์
โอ้โหเปิดมาดุแบบดุดันเร้าใจแต่คุณกำลังเสียกอสเลเยอร์ไปนะครับมาตรงนี้ครับเรียบร้อยกอสเลเยอร์แล้วจิโร่เอ้าจิโร่จิโร่ทำอะไรจิโร่ทำอะไรโอ้โหวิ่งหนีไปแล้วเบิงตายเบิงแตกโอ้โห
อ่า
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
เบิงระเบิดครับเนี่ยเจอ combo ครับวางเป็ดเหนียวครับไฟเลี้ยวไม่เปิดทำตัวเฟี้ยวตลอด
โอ้โหเจอจังหวะไปเหยียดเป็ดใหญ่
อ่า
เป็ดใหญ่จริงๆ
เอาแล้วข้างบนหมูหวานก็ดันมาครับและโคตระด้วยด้วยโอ้โหและจานเลสครับเสียติไปแล้วครับ
อ้าวไม่มี ulti แล้วครับ carry สบายใจครับผม
เดินเข้ามาย้ำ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 
โอ้ไหลครับไหลครับมีก๊อตด้วยครับเป็นซี่ครับตรงกลาง
ใช่ฮะ
โอ้โหแล้วใส่เข้ามาครับโอ้จะไม่มีเลือดแล้วครับแล้วคิปเบเกอร์เข้าไปกลางวงครับไถเข้าไปแล้วเน้นตีบ้านอย่างเดียวก็เฮเคนวอลกักมาด้วยจิโร่ครับอยู่ด้านในแล้วเรียบร้อยครับแต้มที่สองครับอยู่ในมือของเบคอนชาม
โอ้ แคบแคบทางแคบแคบรออยู่ครับและไล่เข้าไปครับแล้วดูครับเบิงเบิงโดนเกี่ยวเบิงตายดิเพื่อนเด้อรับดูดูสามพันสามครับเต่าเอ็กบอกเลยว่าเพื่อมาเกิดมาเพื่อเป็น
โอ้บีสวยมาก เออ
carry และยัดยัดเข้าไปโจมตีใส่จังหวะนี้มากี้เก็บไปอีกหนึ่งครับเสียไปสามและโกครับโดนไปอีกตัวเสียไปสี่ไม่ต้องเอาแล้วก็ตอนเยอะเอาจบดีกว่า
เอาเด้ เออ เออ ไปเลยครับมีคนเดียวเท่านั้นครับมีฟิตคนเดียวครับ
ไปดีฮะ เดินเดินเข้าไปเพื่อโจมตีและปิดบ้านครับและฟิตบอกว่านะครับโอ้โหฉันเป็นปลานายจะมาหยุดอะไรนะโอ้โหฉันหยุดไม่ได้ฉันเป็นปลาที่หยุดเขาไม่ได้และเป็นคนตามไปโจมตีบ้านและตีสิ่งก่อสร้างขึ้นเกมสามเกมหน้าคือ
ไป จะไปไหน เอ อ
championship point ของเบคอนไทม์
ตากระตุก
และเต่าเอ็กนี่ ล้างเลื้องคืออะไรไม่สนครับมีเกราะอย่างเดียวครับ
ใช่ฮะตากระตุกยายสะดุ้งเลยครับผม
เออนะฮะ
โอ้หมูหวานซื้อธนูดูดเลือดมาแล้วครับอ่ะเคาะเคาะเคาะก่อนเคาะเคาะเคาะเรียกก่อนเคาะเรียกก่อนอ่าอ่าเคลียร์ไปเคลียร์ไปอ่ายึกยึกยักยักยึกยักยักดูทรงอยู่นะลูกอี้อยู่ข้างบนนะครับอ่ะจับซะเลยครับอ่ะแล้วเหยียบมาจังหวะนี้เอาแล้วตีไปตีไปแล้วโผล่มาแล้วเบิร์ดใส่มาล็อกชิวใจมาได้ไหมไม่ได้ไหมโอ้โหเหลืออยู่แล้วด้านบนปักกาเซียไปเหมือนกันแต่จิโร่ก็จะตายวิ่งขึ้นมาต่อครับแล้วเบิร์ดใส่ทางด้านตัวมาร์กี้แต่มาร์กี้หนามากครับจิโร่ต้องกลับบ้านไปแล้วโดนเก็บไปครับสำหรับหมูหวานมีก่อเกิดมาก่อเกิดแลกจ่ายกันไปครับตรงนี้ครับหมูหวานเสียไปเหมือนกันก็แต่ด้านหน้าครับมาร์กี้เข้าไปรับแล้วมีเคียวติดเคียวแต่แลกจิโร่ไปกับเกาะเกิดครับแต่บ้านบ้านฮัลโหลบ้านวัดบ้านไป
ได้ไหมได้ไหม เฮ้ย แต่บ้านบ้าน เต่าเอ็กเต่าเอ็กกันได้
กำลังไปกำลังไปแต่ว่าจะไม่ทันเอาครับต่อไอ้กำลังมาเคลียร์ไปแต่มีเวฟคีปจ่อไปล็อกชิวล็อกชิวใจมาแล้วเคาะบ้านครับแล้วไป
เอ้ย
ไม่ยครับเหลืออยู่ห้าร้อยหกสิบหกยังปิดไม่ได้เต่าเอ็กยังกันไม่อยู่แต่เอาปีตัวนี้เสียก่อเกิดแต่ก็ยังเสียชีวิตก็มีแข็งอยู่แข็งคอยซื้อไว้แล้วเกาะไปครับเบิงตัวแตกอยู่แล้วด้านหน้ามีก่อเกิดมาแล้วปิดไปเหลือแต่ตัวของเต่าเอ็กคนเดียวจะไหวหรือเปล่าฟิกมาเปิดประตูนี่คือสัญญาณหรือเปล่าของเกมต่อไป
ยัง โอ้ย
SGP
ยังเกือบเลยจบไม่ได้ครับเบคอนไทม์และ จี พี ตีไข่แตกไปฮะรอจังหวะเดินเข้าไปครับผลักอัดมากเข้าให้แต่ข้างหลังเก็บเบิงได้แล้วและเดินไปต่อครับ SGP ครับไม่มีตัวทำ
สวย
damage จากด้านหลังแล้ววิ่งเข้าไปครับจบมาแน่ๆโอ้ยชัดเจนครับไม่เหลือใครกันแล้วเหลือแค่ฟิตคนเดียวและป้อมข้างล่างครับมีคลิปโอ้
กอกอ ไปไปไป
นะแน่นอนแล้วครับนี่ครับเป็นแชมป์ไร้พ่ายครับโอ้ที่เข้ามาครับเหลือเพียงแค่จบบ้านไปต่อครับเบคอนไทม์ครับโจมตีฟิตกดแข็งนะครับแชมป์ไร้พ่ายครับของไอ้หน้าอาเวล่าพรีเมียร์ลีกสองพันยี่สิบสองได้แก่ทีมเบคอนไท
ลุย เขา
ม์